่อนข้า้างงกลสบายดีทุกคนยินด,ดีต้อนรับเข้าสู่ซองอาคาน้อยวันนี้เขาสิพาถันผู้โมเนาะเข้ามาปลากันเดอ้อ ทรงหน้าฝุ่นแบบนี้ต้องแบบว่าระมัดระวังนิดนึงเวลาเข้าป่าเนาะเพราะมันจะมีสัตว์มีพิษหลายนะโดยเฉพาะเป็นงูเขียวบ่หรือว่าเล่ยไล่เนาะเป็นตัวต่อบ่ตัวแตนบ่เนาะลายลายการสิ่งที่เล็กเลี้ยงบ่ได้ก็คือตัวทากเนาะตัวทากมันมาดูดเลือดเอาเพราะฉะนั้นต้องระวังหน่อยนึงนี่มันสิพามาหากินกันนะทุกคนเดอ้อบรรยากาศอันนี้ปาร์คหน้าถ้ำปาร์คถ้ำเด้อ สาซิมาหาตีตัวข้างเขาหรือว่าตัวเจียกันเมื่อสามสี่ปีที่แล้วเนาะแม่งอันตัวข้างเข่าหรือว่าตัวเจียนี่กลายเป็นรว่าต๊เป็นผู้ให้ของสังคมไปแล้วเนาะเขาว่ากันว่าโควิด19้หรือว่าโคน้าเนาะมันเกิดมาจากตัวนี้แต่ที่จริงมันโมเม,มนต์เนาะที่จริงมันโมเม,มนต์เนาะเป็นสีมือของมนุษย์ก็เรียกว่าต๊เป็นเรียกว่าผู้ให้ของสังคมไปเลย ตกเป็นหัวไหลเนาะแต่ทุกมือนี่ก็ไอ้ล้ายคนเกาะเบว่าตาสว่างแล้วโอเคมันจะสมาติตูเจียงนะทุกคนเดอ้อตูเจียงในท่าพายขี้กินเนาะต้องบ็อกเลยว่าแสบแสบโอ้ยนกลายนี่คือปลาท่ามทุกคน ทุกคนมันค่อนข้างอยู่สูงเกินไปเนาะสูงสูงแนวบูถึงนี่โอ้ทุโคตรลายนะนี่คือปากถ้ำเนาะติละปีติละปีเขาจะมาพี่ตลอดเนาะคือบาทุกปีทุกปีเลยเอาัน นี่เนาะเอาไปเห็ดอเอาไปใส่พักใส่ปุยป๋ยเป็นปุย๋ยเนาะสุดยอดด้านดีนี่เดี๋ยวไปไซักใส่ต้นอัน่ะาะก่อนเดี๋ยวหน้าแรงไปมใสไซหน้าฝนมาเอาหญ้า,ามัสพอจะเ,เป็นบอนยูของข้างเขาด้วยทุกคนด้วยนี่น,นะมีสัตว์อื่นลหลายเนาะตัวเม่นนี่เข้าไปในไนฮูน เดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปในถ้ำกันเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิง ตเจียนอนพวกนี้มันสิออกหาก,กินยากลางคืนพี่น้อง ค่อนข้างไกลน้องค่อนข้างสูงพอด โอ้โจากหมืน่นจากพันตัวเลยพีน่น้องเด้อค่อนข้างหลายเนาะตอนนี้ก็แรงๆแล้วประมาณห้าหกโมงันก็สีออกไปหากินวิธีการน,นอนของมันก็คือห้อยหัวลงมาแบบนี้ ทุกคนตอนนี้ฮาออกมาหน้าถ้ำแล้วทุกคนได้หลายพอสมควรนี่บริเวณหน้าถ้ำก็ซิมีพวกนี่บอนเนาะบอนยักษ์แบบนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยตัวนี้ใบ,บของมันใบของมันเนาค่อนข้างใหญ่เลยแหละใหญ่ไปเสีทุกคนดูเบิรงกันโคตรใหญ่อลังการงานสร้างเห็นบ่โอ้ มันจะเป็นแบบนี่มัดได้ประมาณซิปไปโตจะบอว่าสามารถทายให้ทุกคนไนด้เห็นได้เพราะว่าสวงนี่เนาะมันค่อนข้างมีปัญหานะค่อคนข้างมีปัญหาเนาะกด y YouTube เนาะก็เรีรยกว่าได้ทายให้เห็นนี่ก็เลียว่าัตไทยบริเวณปากน่าทำให้ FC ได้เดบังกัน นี่ทุกคนอนี้คือความลับของซาวอาคานี่นะต้นนะนี่นะต้นน้ำนิ้นือว่าใบน้ำนิ้นตัวนี้คือเป็นสีธรรมชาตินาต่กอนซาวอาขาจะใช้สีนี่เนาะในการย่อมเสื้อผ้ากว่าชุดอาขาชุดดำดิมเมื่อก่อนจะว,ว่าชุดพืนเมืองของอาคาดั้งเดิมมืนนะก็จะเอาตัวนี้แหละย้อมนะเขาไม่ได้เอาแพรตามท่องตลาดดินี่ เอาตัวนี้ไปย้อมแล้วก็จึงไปทักเซลเป็นสุดอาคาออกมาอือคือบริเวณหน้าถ้ำเดี๋ยวสิไปเลาละต่อ,อทุกคนนี่ถ้าเขาบุสังเกตเบิ้งดีๆเนาะ คล้ายๆคือหนังงูเหลื่อมเลย,ยทุกคนเนาะนี่เห็นบ่โอ้ลวดลายคืออันงูเหลื่อมเลยแต่ตัวนี้คือเป็นพืชชน,นิดหนึ่งทุกคนเขาเอิญมาหัวดุกเนาะหัวดุกหัวดุกปลาตัวนี้หัวของมันจะใหญ่ๆเนาะสามารถไปกินได้เด้อแต่ว่ามันมีขั้นตอนของมันมืน่อไกินเนาะมันมีขั้นตอนของการผลิตถ้าว่าบุหูก,กินเนี่ยมันตายได้ได้เลยเนาะ ขาซิคุดตัวนึงออกมาแล้วก็ไปผ้าผ้าผ้าแล้วก็ไปใส่คีเทาจ,าจังใดหวกมันมีหลายขั้นตอนเขาส,สามารถกินได้นะอน,นี้คือมันจะเป็นมาร์กมันดอกมันมาร์กมันจะอยู่ใต้ดินมันตกใจคิดว่าเป็นงูเหลือม <laughs> โอ้หัวดุกปลาทุกคนเด้อมันมีหัวดุกทีอยู่ต่ำทุ่งไห่ทหุ่งหน้าเด้อ ตัวนั้นจะเป็นสีเหลืองๆเนาะล,ลวดลายมันคล้ายๆขึ้กันแต่ว่ามันจะเป็นสีเหลือง ั้งแต่ประเภทนี้มีคนฮับสื่อเด้อทุกคนเด้อเอาสปอหังของมันเนาะโลละสองพันบาท่บนาใ,นใจว่าเขาไปเห็ดย่างคนนี้นี่คืออสรพิษในปลาหน้าฝุ่นแบบนี้นี่อันตรายสุดเลยเทาบบเห็นไปต่ำใส่ไหมนเนี่ยโอ้โบ,บเหลือแล้ว คนช่วงหน้าฝุ่นแบบนี้เนาะเวลาเข้าป่าเขาจะเห็นเห็ดหลายสินี่ตีออกนี่คือตัวนี้เนาะเห็ดดอกมักนี่ไงแต่ว่าหน้าจะบ่แม่นแนวกินเนาะบ่แม่นบ่แม่นนี่ไงร่้ไหมเหลือฝ่ามือนี่แหละหน้าฝุ่นมันจะมีเห็ดหลายๆแบบนี้เนาะถ้าผู้ใดโบหู้แจกว่ามันตัวตัวตัวใดกินได้ตัวใดกินหมด กินบ่ได้นะบ่ได้นำไ่กินนะทุกคนเนะือเพราะว่าค่อนข้างอันตรายนะเห็ดเนาะหน้าฝนมันจะมีเห็ดมีพิษร้ายหลายนี่โอ้โคตรใหญ่ซุงระดูนี่จะมีเห็ดพวกออกเนาะเวลาไปบอนที่มีปลาลาวแบบนี้มันจะมีเห็ดพวกเดอ้อทุกคนนี่บรรยากาศย้ำฝน มีงูพิษมีหลร้ายยังมีเห็ดพิษมีหลร้ายยังเลยอยู่ในปลาหน้าฝนแบบนี้แล้วก็มีตวทากนะบอนได้มีชาวบ้านก็เลี้ยง,งวัวเลี้ยงควายในบ้านโทตตุทากเนดะ้อสุดๆุดไปเลยมีหลาขึ้นมานี่เนาะทึกเนี่ยมองไหมทึกมนดูดหลายซุดเต็มเลย